สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเรานะคะจะมาแนะนำนะคะใครที่กำลังตามหานะรถนะคะ Honda เนาะ Honda City ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะอ่าเป็นตัวนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว V V V พัทนะคะคุณผู้ชม V บวกเนาะตัวนี้นะคะเกียร์ออโต้สีขาวนะคะปี สองพันสิบแปด ใครนะคะที่กำลังตามหารถเนาะ City นะคะไว้ใช้งานอ่าหรือว่ากำลังตามหารถเก๋งเนาะคันนี้นะคะตอบโจทย์แน่นอนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาอ่ามาชมเนาะนี่เลยเป็นอ่ามีปุ่มด้วยนะคะปุ่ม start เนาะตัวนี้ central lock นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะคันนี้นะจะวิ่งไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ
เจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะคุณผู้ชมมีจอ ดี วี ดี นะตัวนี้นะคะจอวี
อ่า
ดี นี่เลยเกียร์ออโต้
มีจอ ดี วี ดี มีกล้องหลังนะคะ
อ่า
ปุ่มสตาร์ทนะลูกค้านะ
ใช่ค่ะสำหรับเบาะเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังเบาะหนังสีดำนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าเบาะหนังสีดำตัวนี้นะคะ เลย ปี สองพันสิบแปด นะคะตัวนี้คุณผู้ชม อ่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด เนาะสีขาวนะคะตัว V V บวกนะคะตัวนี้ อ่ารถสวยมากนะคะ City เนาะ นี่เลยราคาไม่แพงนะคะคุณผู้ชมค่ะ สีขาว นี่คุณผู้ชมดูนะ อ่า รถสวยสภาพดีแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่เลย Airbag เอ บี เอส นะคะคุณผู้ชมครบแน่นอนนะ เกียร์ออโต้เนาะตัวนี้นะคะ อ่าคุณผู้ชมดูเลย นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ Honda City นะคะตัวนี้นะเป็นเครื่องพันห้านะคะ หนึ่งจุดห้า เนาะตัวนี้นะคะเครื่องเดิมๆเลยรถนะคะร้านเรานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่แท้ระบุในสัญญาชัดเจนนะคะ นี่นะคุณผู้ชม รถสวยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ สำหรับใครสนใจเนาะแวะเข้ามาชมนะคะมาดูรถร้านเราเปิดทุกวันนะเข้ามาชมมาดูรถก่อนได้นะคะอ่ะสำหรับคันนี้เนาะเป็น Honda City นะคะปี สองพันสิบแปด สีขาวนะคะคุณผู้ชมเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว V บวกเนาะอ่ะราคานะคะคันนี้เนาะจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะคะคุณผู้ชมคะ สี่แส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะใครที่สนใจแวะเข้ามาชมได้ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ประวัติเครดิตดีนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะแคมเปญเริ่มต้น สี่ ปีเนาะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะคุณผู้ชมคะต่างจังหวัดเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นะ ออกรถนะคะอ่าใครที่ประวัติเครดิตดีเนาะสามารถรวมค่าประกันโอนเข้าไปในยอดจัดได้นะคะคุณผู้ชมแวะเข้ามาชมรถได้ทุกวันนะมาไม่ถูกก็ทัก inbox มาได้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ